ความสามารถถูกไหมคะ ซึ่งมี4ประเภทถูกป่ะคะที่ให้ทำการบ้านส่ง ในทางกลับกัน
ใช่ครับ
การแสดงเจตนาก็อาจจะมีความบกพร่องในการแสดงเจตนานั้นได้นะคะ อ้าวอาจารย์ยังไงเหรอที่มันทำให้การแสดงเจตนาเกิดความบกพร่องอันแรก เขาเรียกว่าเจตนาลวง เคยได้ยินไหม เจตนาลวง เจตนาลวงเป็นกรณีที่บุคคลสมคบหรือสมรู้กัน แสดงการทำนิติกรรมขึ้นมาระหว่างกันซึ่งความจริงสองคนนี้ไม่ได้ทำนิติกรรมขึ้นเลย เพียงแต่ต้องการหลอกบุคคลที่เกี่ยวข้อง เห็นไหมคู่กรณีจึงไม่มีเจตนาทำนิติกรรมต่อกันมีด้วยเหรออาจารย์มีค่ะเช่นกเป็นลูกหนี้ถูกเจ้าหนี้ฟ้องคดีแปลว่ากทำไมคะ กแปลว่ากทำไมคะกไม่ชำระหนี้ถูกปะ เพราะกเป็นลูกหนี้แล้วถูกเจ้าหนี้ฟ้องคดีก็แปลว่าถ้ากชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ก็ไม่มีปัญหาแปลว่าเคสนี้กไม่ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็เลยฟ้องคดี
ใช่
อ้าวพอกรู้แล้วว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกตอนต้นว่าถ้าเป็นหนี้ต้องชำระหนี้ถ้าไม่ชำระหนี้ เจ้าหนี้เขาก็จะต้องฟ้องคดีเพื่อตั้งสิทธิ์เขาถูกไหมว่าคุณเป็นหนี้เขาแล้วคุณไม่ชำระหนี้ถ้าคุณไม่ชำระหนี้พอเขาฟ้องเสร็จปึ้งศาลบอกถูกต้องตามสัญญาตามหลักฐานครบคุณแม่นี่เขาก็ถึงจะออกอะไรคะบังคับคดีถูกไหมเพื่อยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ แต่ต้องเป็นทรัพย์ของลูกหนี้นะของนายกนะ ทีนี้ นายกมันก็รู้แล้วว่า ต้องเป็น step นี้แน่เลย ก็เลยใช้วิธีการนี้ก็คือไม่ต้องการให้เจ้าหนี้บังคับคดีแล้วมายึดรถยนต์ของตนไปชำระหนี้แปลว่ากมีรถยนต์1คันถูกไหม ซึ่งเจ้าหนี้จะสามารถฟ้องบังคับคดีเพื่อยึดได้ กก็เลยใช้วิธีการนี้ค่ะสมคบกับขอ ทำนิติกรรมสัญญาขายรถยนต์ให้กับขอ เพราะอะไรคะ ถ้าทรัพย์ตัวนี้ไปอยู่กับบุคคลภายนอก เจ้าหนี้ยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดได้ไหมคะเวลาเขาสืบทรัพย์เขาต้องเอาทรัพย์ของลูกหนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังทำอะไรละไอ้เจตนาที่ของกกับขอทำกันเนี่ย คือทำไมคะ
เจตนาลวง
เจตนาลวง เห็นไหมโดยต่างรู้กันว่าไม่ได้ซื้อขายกันจริงคือต้องการทำหลอกขึ้นมาสมคบกันทำขึ้นมาเพื่อไม่ต้องการให้ตัวของเจ้าหนี้มาบังคับตัวนี้ดังนั้นการแสดงเจตนาแบบนี้เป็นเพียงหลอกเจ้าหนี้ว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรหรือให้ชำระหนี้เช่นนี้ผลของนิติกรรมระหว่างกกับขจึงตกเป็นโมฆะ เท่ากับนิติกรรมนี้ไม่เคยเกิดขึ้นหรือทำเลย ดังนั้นตัวของเจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ เอาทรัพย์ตัวนี้มาชำระหนี้ได้ เท่ากับการซื้อขายไม่เคยเกิดขึ้น อันนั้นเขาเรียกว่า
อ๋อเป็นการลวง
นิติกรรมลวงเจตนาลวง ถ้าเป็นแบบนี้เพิกถอนการแสดงเจตนาสัญญานี้ได้เพราะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลย เพราะเกิดความบกพร่องในการแสดงเจตนา อันนี้ยังไม่ซ้อนนะนี่นิติกรรมอำพราง นิติกรรมอำพรางล้ำเข้าไปอีกก็คือ เป็นกรณีที่คู่กรณีมีเจตนาจะทำนิติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งและได้ทำนิติกรรมนั้นแล้ว แต่นิติกรรมที่ทำกันนั้นปกปิดอำพรางไว้ไม่แสดงออก ไอสิ่งที่ต้องการทำอะค่ะไม่แสดงออก แต่กลับแสดงนิติกรรมอีกอย่างหนึ่งให้ปรากฏเอาง่ายๆเลยสิ่งที่ต้องการแสดงเจตนาไม่ยอมทำให้ปรากฏแต่ไปทำนิติกรรมอีกอันหนึ่งเพื่อมาปกปิด โดยแสดงให้มันปรากฏขึ้นแต่แท้จริงแล้วไม่ต้องการผูกพันตามนิติกรรมที่ปรากฏ เพียงแต่ต้องการให้บุคคลภายนอกทราบว่าได้ทำนิติกรรมนั้น ดังนั้นนิติกรรมที่ปรากฏแก่บุคคลภายนอกเป็นนิติกรรมอำพราง จึงตกเป็นโมฆะ ส่วนนิติกรรมที่แท้จริงหรือถูกปกปิดอำพรางไว้มีผลใช้บังคับต่อกันแปลว่ามีนิติกรรมกี่อันคะเนี่ย
สองอันครับ
สองอันอีกอันหนึ่งเป็นนิติกรรมที่ต้องการให้เกิดขึ้นจริงกับอีกอันหนึ่งเป็นนิติกรรมที่ไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้นจริงแต่ต้องการให้บุคคลภายนอกคิดว่าเป็นนิติกรรมอันนี้ ผลไอ้นิติกรรมที่คนรู้อ่ะแต่มันเอาอำพรางอ่ะตกเป็นโมฆะต้องไปเอาอันที่แท้จริงกลับขึ้นมา มีด้วยเหรออาจารย์มีค่ะ เคสนี้ค่ะ
มีครับอาจารย์
บิดาเนี่ยเขามีลูกอยู่สองคน เขาอ่ะต้องการให้แหวนเพชรแก่บุตรคนโตโดยเสน่หา โดยเสน่หาแปลว่าเสียตังค์ไหม ให้ฟรี
ไม่ครับไม่เสีย
ให้ฟรี ก็คือเอาง่ายๆเลยพ่ออยากให้แหวนเพชรลูกคนโตค่ะ แต่ ถ้าให้แบบนี้เกรงว่าใครคะ บุตรคนเล็กจะเสียใจถูกไหมโอ้ถ้าให้ฟรีๆลูกคนเล็กก็จะถามมาแล้วหนูไม่ให้เหรอพ่อ ถูกไหมแต่จริงๆคนโตอาจจะดูแลทุกอย่างดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านคือดูแลพ่อแม่หมดเลยแต่ด้วยความพ่อแม่เนาะก็ไม่อยากให้เสียใจหรอก บิดากับบุตรคนโตก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า เราแสดงเจตนาแบบนี้ว่า ทำเป็นเหมือนทำสัญญาซื้อขายแหวนเพชรกัน ซึ่งอันเนี้ยเปิดเผยเพื่อต้องการให้น้องคนเล็กเห็นว่าอ๋อพี่ไม่ได้ฟรีๆแต่พี่ต้องเอาเงินมาซื้อพ่อ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอาแค่ตรงนี้มีนิติกรรมกี่อันละคะเนี่ย
สองอัน
สองอัน นิติกรรมที่ปกปิดไว้ก็คือสัญญาให้โดยเสน่หา แต่นิติกรรมที่พ่อกับพี่คนโตทำแสดงเจตนาเปิดเผยออกมาคือซื้อขาย
ซื้อขาย
ซึ่งซื้อขายกันจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงแปลว่านิติกรรมสองนิติกรรมนี้มีการปกปิดมิได้แสดงออกแต่ต้องการให้ผูกพันก็คือการให้โดยเสน่หา ส่วนนิติกรรมที่แสดงออกมาเป็นการอำพราง <coughs> ก็คือการทำสัญญาซื้อขายดังนั้นสัญญาไหนตกเป็นโมฆะคะ
คือการซื้อขาย ซื้อขายครับ
ซื้อขายตกเป็นโมฆะส่วนนิติกรรมที่แท้จริงก็คือการให้โดยเสน่หาก็คือต้องใช้บังคับกันต่อไปเห็นไหมสำหรับผลที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภาย สำหรับผลที่เกิดขึ้น ต้องบุคคลภายนอกค่ะบุคคลโตสมมุตินะนำไปขายให้กับบุคคลภายนอกย่อมได้รับความคุ้มครองตามหลักสุจริตและเสียค่าตอบแทนอันนี้ก็คือสำหรับผลที่มันอาจจะไปเกิดขึ้นกับบุคคลภายนอกนะคะเราก็ต้องดูว่า ถ้าคนโตเนี่ยเขาได้มาแล้วอ่ะแล้วเขาเอาไปขายต่อให้กับบุคคลอื่นคนนอกก็ได้รับความคุ้มครองหากเขาสุจริตไม่รู้แล้วก็เสียเงินค่าตอบแทนนั้นอันนี้จะเข้ามาตรา155วรรค2นะคะอันนี้อาจารย์พูดอยู่ในไล่เลเวลนิติกรรมแล้วนะเปิดประมวลตามอาจารย์ไปด้วยนะคะที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวของกฎหมายทั้งหมดเลยนะคะ
ครับครับ วรรคสองในวงเล็บสองใช่ไหมอาจารย์
ส่วนต่อ วรรค2ค่ะเวลามาตราเห็นไหมคะเวลาถ้าเขาเคาะแล้วมาเป็นย่อหน้าใหม่อะค่ะอันแรกที่เขียนมาตราแล้วเป็นข้อความติดกันไปจนจบเลยอันนั้นเขาเรียกว่าวรรคแรก ไอตัวที่ติดกับมาตราเลยวรรคแรกแล้วถ้าย่อหน้าใหม่ปุ๊บจะเป็นวรรค2มีย่อหน้าถัดไปอีกจะเป็นวรรค3กฎหมายเขาเรียกเป็นวรรควรรคค่ะ
ครับ ครับครับ
โอเคต่อไปนะคะความบกพร่องในเรื่องของความสำคัญผิดในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของนิติกรรมก็จะบอกว่างี้ค่ะเวลาที่เราจะไปแสดงเจตนาหรือว่าทำการสัญญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องดูว่าเราต้องการอะไรจากการทำนิติกรรมสัญญานั้นถ้าสิ่งนั้นเป็นสาระสำคัญ ถึงขั้นว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้ฉันจะไม่ทำอันเนี้ยเขาเรียกว่าสาระสำคัญของนิติกรรมแล้วถ้าเราเกิดไปสำคัญผิดในสาระสำคัญเนี่ยผลมันจะตกเป็นโมฆะ เช่นนะ ค่ะเขาบอกงี้ค่ะสาระสำคัญของนิติกรรมเนี่ยเช่นลักษณะหรือชนิดของนิติกรรม ต้องการทำนิติกรรมแบบหนึ่งดันกลับไปทำนิติกรรมแบบหนึ่ง โดยสำคัญผิดอันนี้ผิดเลย หรือสำคัญในตัวบุคคลต้องการซื้อของคนนี้แต่กลับไปซื้อผิดคนอย่างเงี้ยหรือวัตถุแห่งนิติกรรมต้องการซื้อ กล้อง กลับไปซื้อ วิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผิดวัตถุเลยอ่ะของผิดอันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกิดความสำคัญผิดในสาระสำคัญ อ่ะตัวอย่างละกันเนาะเอาตัวอย่างเรื่องของสำคัญผิดในลักษณะและชนิดของนิติกรรม คือกอเนี่ยเขาต้องการจำนองที่ดินกับขอ แปลว่าวัตถุประสงค์ของเขาต้องการทำสัญญาอะไรคะ
จำนอง
จำนอง
จำนอง แต่กเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออก ขอจึงนำสัญญามาให้กลงชื่อแล้วบอกว่าอันนี้คือสัญญาจำนองนะ แต่ความจริงแล้วเป็นสัญญาขายที่ดิน อ่ะแปลว่าอะไรคะ
สำคัญผิด
สำคัญผิด
เข้าใจผิด
สำคัญผิด
เข้าใจผิด
ในสาระสำคัญไหม สำคัญไหม เข้าใจผิดจากว่าคิดว่าจำนองมาเป็นซื้อขายเนี่ย สำคัญเลยไหมในสาระสำคัญเลยไหม
สำคัญ
สำคัญ
ผิดไหม
ผิด
ผิด
ผิดที่อะไรเลยชนิดของนิติกรรมเลยนะจำนองอาจารย์บอกแล้วว่ากรรมสิทธิ์ไม่โอนแต่ถ้าซื้อขายกรรมสิทธิ์โอนทันที เพราะฉะนั้นการที่เขาทำแบบนี้จึงทำให้ก เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสัญญาจำนองและไปลงชื่อ และขอจึงได้นำสัญญานั้นไปจดทะเบียนโอนที่ดินว่ากขายที่ดินให้ขอซึ่งความจริงไม่ใช่เช่นนั้นเพราะว่ากสำคัญผิดในสาระสำคัญของชนิดนิติกรรมคิดว่าจำนองแต่ดันกลับไปซื้อขาย เห็นไหมกแค่ต้องการจำนองนะดังนั้นสัญญาอะไรตกเป็นโมฆะคะ
สัญญาซื้อขายโมฆะ
สัญญาซื้อขายโมฆะ
สัญญาซื้อขายตกเป็นโมฆะ
อาจารย์คอย
อาจารย์ขออนุญาตครับ
มันมีเรื่องเกี่ยว
มันมีเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
การยืมเงินแล้ว
การยืมเงินแล้ว
มีสัญญา
มีสัญญา
กู้ยืมและ
กู้ยืมและ
กู้ยืมเอามาเป็น
กู้ยืมเอามาเป็นสัญญาซื้อขายได้ไหมครับอาจารย์
สัญญาซื้อขายได้ไหมครับ
ได้ถ้าทั้งสองฝ่ายแสดงเจตนาตกลงเปลี่ยนนิติกรรมสัญญาแล้วไม่ได้สำคัญผิด
อ๋อ
เปลี่ยนลักษณะของสัญญาได้เหมือนเป็นกรณีการแปลงหนี้ใหม่เปลี่ยนสัญญาหนึ่งเป็นสัญญาหนึ่งทำได้
อ๋อ
ต้องสองคน
ต้องสองคน
ตกลงกันใช่ไหม
ตกลงกันใช่ไหม
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ตกลงต้องตกลงกันเปลี่ยนแปลงในส่วนลักษณะสัญญาจะกู้ยืมมันเขาเรียกว่าการแปลงหนี้ใหม่เปลี่ยนหนี้จากกู้ยืมมาเป็นซื้อขายแต่ต้องเกิดขึ้นโดยสมัครใจของทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้
ครับ
แต่อันเนี้ย
ครับครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความสมัครใจแต่เกิดขึ้นจากความสำคัญผิด ทำให้จำนองเป็นซื้อขายแต่ถ้าเกิดขึ้นจากการแสดงเจตนาความต้องการของทั้งสองคนทำได้ค่ะ
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนลักษณะสัญญา
ครับ
ครับ
นะ
ครับ
หรือถ้าเป็นกรณีตัวบุคคล ซึ่งเป็นคู่กรณีแห่งนิติกรรมสัญญาเช่นกต้องการมอบทรัพย์ให้ขอ แล้วปรากฏว่าขณะนั้นน่ะกเห็นคอเดินมาคิดว่าไอ้ตาคอเนี่ยเป็นขอ <coughs> จึงมอบทรัพย์ตัวที่ตัวเองตั้งใจจะให้อะค่ะให้ขอเป็นให้คอไปเพราะว่าหน้าคล้ายกัน เห็นไหมแปลว่าอันนี้เขากำลังสำคัญผิดในอะไรคะ
บุคคล
ใน
บุคคล
ตัวบุคคลซึ่งเป็นคู่กรณีที่สำคัญดังนั้นในการทำนิติกรรมหากกรู้ว่าอิตาคอเนี่ยไม่ใช่ของเขาจะไม่ยกทรัพย์ตัวนี้ให้ดังนั้นการให้ทรัพย์ ของกที่ให้คอไปจึงตกเป็นโมฆะเพราะสำคัญผิดในตัวบุคคลที่เป็นคู่สัญญาหรือคู่นิติกรรม นะ อีกอันนึงไปสำคัญเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมอย่างที่อาจารย์บอกค่ะสมมติอาจารย์ต้องการกระเป๋าสีดำซื้อขายเนาะก็ตกลงขายกระเป๋าสีดำให้ขอแต่ได้หยิบกระเป๋าสีเทาส่งให้ขอไป หรือกอต้องการจ่ายเงินค่าจ้างคนขับรถสามล้อ5 บาทแต่ตอนนั้นมันดึก มืดก็เลยหยิบเหรียญ10 บาทส่งให้ไปเห็นไหมแปลว่าเขาสำคัญผิดในอะไรคะทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมสัญญาที่เกิดขึ้นจึงตกเป็นโมฆะก็คือเท่ากับไม่มีกระเป๋าสีเทา เท่ากับไม่ได้ทำการซื้อขายสีเทาคุณก็ต้องสีดำให้เขาถ้าคุณได้เหรียญ10 บาทไปคุณก็ต้องทอนให้เขา5 บาทเพราะว่าการทำนิติกรรมที่เกิดขึ้นเขาสำคัญผิดในวัตถุแห่งนิติกรรมก็คือทรัพย์สินที่ส่งมอบให้ นะคะแล้วก็การสำคัญผิดในสาระสำคัญเช่นเรื่องสัญญาเช่าการให้ได้ใช้ประโยชน์ค่าเช่าเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนย่อยๆไป นะคะ แต่เปิดไปมาตรา157ค่ะ ได้ละ นี้ โอเคเดี๋ยวสัญญาอาจารย์พูดแค่ไม่เยอะอันนี้นิติกรรมอาจารย์อยากพูดเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะค่อนข้าง สำคัญ157เปิด157หน่อย